ฉันรู้ร้องด้วยกันไหมฉันรู้
อันนี้อะไรอ่ะ
ก็คือโต๊ะเปียโน
อ๋อเออ
ทำไมยิ้มอย่างนั้นน่ะเราหมายถึงโต๊ะเปียโน
ฮะ อ๋อเหรอ อาบน้ำมายัง
ยัง
ยัง
ล้างหน้าแล้ว
เลย
ทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้
ล้างหน้า
เหรอ
ล้างหน้านานจังไง
เออ
หิวข้าวเปล่า
เปล่าก็เข้าไป ไอ้นี่มา
หิวอะไรไหม
เข้าไปสำรวจ
ทำไมต้องเปิดเปลวไฟไว้ด้วย
ไม่รู้
เขาเปิดไว้
มันเพื่อความอบอุ่นไงพี่
เขาเปิดเอง เราสร้างความอบอุ่นกันเถอะ
โอ้โห
สร้างความล้าวชาน
คืองานของเราหรือเปล่า
งั้น พี่ตัน
<laughs> แต่ตลกนะใครได้ดูวิงนี้ไหม
เพิ่งเห็น
ดู
ได้ดู
เออตลกนะ
วิ่งนี้
ตลกตรงไหนเฮ้ย
มันมาก
ตอนไหน
ดีออกตอนที่มีธงชาติไทยใช่ปะ
เออ
อ๋อ
โอ้โห
ยิ่งใหญ่
สุด
โอ้ย
อลังการ
ยอด
ของพี่อย่าพูดถึง
พี่นัทมีลูกฟุตบอล
ของพี่
แต่เตะไม่ไปด้วยเตะแล้วปิ้วกลับมาที่เดิม
อย่าไปกลัวเฮ้ย
เป็นวีคที่อายเหลือเกินดูแล้วแบบ
เป็นวีคที่สุดยอดแล้วจริง
ยังไม่ได้ของรางวัลเลยความจริงอ่ะ
ต้อนยังไม่ได้เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
รางวัลนักร้องยอดเยี่ยม
พี่นัทได้ยัง
พี่ได้วีลูกทุ่ง
จะมีรางวัลนักร้องยอดแย่ไหมอ่ะมันน่าจะมีนะ
เป็นวีลูกทุ่งเหรอ
เออ
พี่นัทร้องอะไรนะ
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
อ๋
อ๋อ
ขอ request รางวัลนักร้องยอดแย่ด้วยนะครับครูวิ่งนี้เพื่อจะได้
อ
เดี๋ยวสรุปมา
อย่างน้อยก็ได้
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยจริงมั่วมากเลยอ่ะเฮ้ยชุบที่แล้ว
เออ ขึ้นก็ผิดพี่ขึ้นแบบ
แล้วจริงเอ้ยแล้วมันวิ่งเร็วมากอ่ะแบบอ่านไม่ทันอ่ะ
เอ้าโน้ตอยู่ไหน
อ๋อตอนร้องเพลงนี้เหรอ
เออ
เออจีบมันทีบทันทีอ่ะ
อยู่ตรงไหนกันนะตอนนั้นน่ะอยู่ใต้เวทีเราหรือเปล่าหรือว่าไง
อย่าถามเลยไปเถอะพี่ปองเขาถามอะไรอีกแล้ว
ฆ่าตัวตายดีกว่า
เข้าอย่าเข้ามานะอย่า
ถ้าถามเรื่องนอกบ้าน ถ้าถามเรื่องอะไรปุ๊บ
เอาโอเคไม่ถามไม่ถามไม่ถาม
เอามีดจี้คอ
เอออย่าถามเลย
ต่อต่อต่ออยากร้องเพลงอะไรมามามาร้องด้วยกัน
ได้หนังสือเพลงมาไหม
เออ
เนี่ยอิจฉาเขาเนาะเขา
อยู่ไหน อยู่ที่
เพลงอะไรนะ
มีเสื้อลายนี้ด้วยอ่ะ
เพลงอะไรนะเออใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเสื้อแคทก็กลับมา
เพลงอะไรนะที่แบบ
สามตัวแน่
เพลงอะไรอ่ะ
ที่เขาแต่งให้อ่ะที่เขาแต่งให้
โอ้
เออ
รุ่นเราอ่ะ20
โห
มี
คนอ่ะ
เออ
แต่งปะ
เล่นไง
ร้องให้ฟังหน่อยดิ
เลย พี่ไม่
อยากฟัง
ท่อนฮุก
ได้
อ่ะ
อะไรนะ
ร้องเล่นไม่
ไง
ท่อนฮุกอะไรนะ
เป็น
เราแอบ
อยากฟังอ่ะ
ลืมไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
อ้าวอะไรอ่ะ
ไม่มันต้องเล่นเป็นวงอ่ะ
อ้าวลืมได้ไงอ่ะ
เออมันต้องเล่นเป็นวงจริง
เออมันต้องมีกีตาร์ต้องมีตี
ใช่ ต้องแบบล้อมกันเป็น
อ้าว
ต้องมีวิวิท
วงกลมแล้วค่อยเล่นอ่ะจะเล่นได้
อ้าวเฮ้ย
วิวิทย์ละวิเตกจร
วิวิทย์
บวร
เออเออ
บวรกิรติกจร
เออ
เออ
เล่นดิพี่เดี๋ยวตีก็คงเล่นตามพี่ไปอ่ะ
นั่นเพลงของแคทอ่ะ
ฮะ มีอะไรมีเพลงของหนูด้วยเหรอ
เพลงอะไรของแคท
มันมีอัลบั้มของมาช่าไม่ใช่เหรอไม่อยากให้เธอไว้ใจ
มาช้า
โอ้
ชอบไหม ชอบพี่นัทร้องนี่ชอบ
ทำไม
เอาดิร้องเพราะดีออกร้องไหนอ่ะ
ไม่ชอบเพลงนั้นหรือ
เปล่าชอบไม่ใช่มีด้วยเหรอหนูยังงงอยู่
โหหนังสือเพลงหนามากเลยอ่ะ
เล่นมาหมดแล้วเกือบหมดแล้วที่ร้องได้
แต่มีเพลงหนึ่งที่ทำมันจะ ปักอยู่ในใจหนูตลอดเวลาคือ
เพลงอะไร
อย่างอันเนี้ย
ถึงจะสิ้น
วิญญาณกี่ครั้ง
ไปเลย
เฮ้ยไอปองสวยมากนะ
แต่
ไปเลยอ่ะ
ของหนูจะเป็น เด็กมีปัญหา
ลากออกเลย
ถ้าใครร้องไม่ได้นะหนูจะทำอย่างเงี้ย
มันเกี่ยวไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น
คือด่าฉันเถอะ
ไม่ร้องได้หมดร้องได้หมด
ฉันอย่าร้องเพลงนี้เลย
เอ้ยส่วนใหญ่คนที่ร้องดีๆจะไปหมดเลยนะพวกเราคุยกันแจ็คเนี้ยปึ้ง
เออ
คนที่ไปโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
ไปเลย
ใช่
แล้วไม่ได้
ใช่
ไปแล้วไป
ป่วย แต่ไปเป็นเพื่อนเขาออกเลย
<laughs>
นี่ใครยังไม่ได้ไปบ้างอะโรงพยาบาล
ไปหมดแล้ว
ไปหมดทุกคนแล้ว
เหลือพระแพงพระแพงยังไม่ได้
พอแพงเหรอ
มิวก็ยัง
อะไร
เออพระแพงกับมิว ปล่อย
อะไรเนี่ยสิว
บ้านก็เงียบจริงๆนะ
เงียบไหม
เงียบ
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 ไม่เหมือนมัน20 คนเลยเนาะ
มันไม่เหมือน 20คนมากๆอ่ะมันแบบต่างกันมาก
พี่นัทเอาตุ๊กตาตัวนั้นคืนมาแล้วก็ยื่นไปใหม่แล้วก็บอกว่าผมจะเอา20 คนมันจะเป็นอย่างนี้
เออ ทำไมไม่พูดอย่างเงี้ย20 คนไม่เอาผมไม่ยอมนั่งลงไปเลย
ก็บอกว่าจะไม่เลือก
ดิ้นพล่านพล่านเลย
อาต้อยเขาแบบ
ผมจะเอา20 คน
อาต้อยพยายามแล้วย้ำอยู่ว่าต้องเลือกครับเงี้ยพี่บอกไม่เลือกเขาบอกต้องเลือกครับ
ก็ผมไม่เอา
แต่มันทำใจลำบากจริง
แล้วเวลาของรายการกำลังจะหมดแล้วพี่แบบ
เป็นใคร เป็นเราก็ทำใจลำบากเหมือนกัน
แบบทำไง
แต่เป็นต้นถ้าไม่เลือกจริงๆอ่ะ
จะทำไงอ่ะ
ก็ปล่อยเวลาหมดไป
เหรอ
อ้าว
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้
รายการก็ยังไม่จบลงเพราะต้นเนี่ยแหละ
ไม่แบบมันกดดันมากนะคือแบบ
ไม่มันไม่รู้จะเลือกใครจริงๆอ่ะ
ต่อวีคหน้าครับตึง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 
อาต้อยแบบบิวแล้วบิวอีกอะไร
ตึงตึง
สรุปเลือกมากนักออกเองซะเลยจบ
เงี้ย
บทสรุปของนักล่าฝันยังไม่จบลง
อ่า
ต้องเลื่อนต่อไป แต่ก่อนอื่นน่ะ
รู้
เราไปหาของกินกันก่อนดีกว่า
เพลงอะไร
หิวแล้วเหรอพี่ยังไม่หิวเลยอ่ะ
ไม่หิวอะ
เลือกสิ
พี่เบิร์ด เลือกมาเลือกมา
ถ้าหนูเลือกพี่เล่นได้ใช่ป่ะ
หรือไม่ก็เพลงนู้นก็ได้ เพลงใหม่ๆที่เราไม่รู้จัก
กระจกล้าวกระจกล้าวกระจกล้าว
ไอเราก็นึกว่ากระจกเราเฮ้ยกระจกเราจริงๆเหรอ อ๋อชื่อเพลง
เพลงกระจกล้าว
เฮ้ย
คืนนี้
เออ
มีดาวอยู่แล้
เอ๊ะเพลงนี้เล่นบ่อยนะเนี่ย
ว เหรอ
หรือเปล่าถามอยู่นี่ไงเหมือนได้ยิน
ไม่พวกเราเล่นไม่นานนี้
ทำไมมีดาวดาวดาวหน้าเพลง
บ่อย
เพราะว่าคืนนี้
ฉันมีเรื่องร้อนใจ
เฮ้ยผิดเลย
อยาก
อธิษฐาน
และขอดวงดาวให้ช่วยฉัน
ไปดู
สัก
ที่ เริ่มจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจ
ใช่ป่ะ
ใครก็ได้เอาพี่ปองไปไขลานหน่อย
อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง
ลานหมด
จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอก
ผิดคอร์ด
E minor รักไป
เรามาทำให้เขาผิดคอร์ดเราพี่ปอง
นั่นน่ะดิ
ก็รับฟังทุกอย่าง
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน
เฮ้ยรู้สึกได้ว่า
่ใจ ร้องห่วยขึ้นเลย
เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก
จำเนื้อไม่ได้อ่ะ
อยากลองลีเดียอ่ะแอบเห็นตะกี้
เอาเลยเปิดมาเลยไม่ไม่
นิดอยู่ เพลงอะไรอ่ะ
ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน และตอบหน่อยได้ไหม
ฤดูรัก
ว่าพรุ่งนี้เขากับฉัน นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา
นั่นจะเป็นอย่างไร
ก็รับฟังทุกๆอย่าง
หันไปที่ไรนึกว่าไฟไหม้
ทุกๆถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข
มีแต่เพลงผู้ชายอ่ะ
หรือแสนเศร้า
ที่เลือก
บอก ที่
นี่เป็นใครเนี่ยมีคุณเลคุยจงอาฉี <laughs> เกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
อาชีอาชีเคชีเค
ขี้เกียจแล้ว
อยากร้องเพลงนี้อะ
เกลียดแล้ว
เต้นได้เหรอ
เพลงไหน ได้เลยครับ
เพลงอะไรอ่ะจนกว่าวันนั้น
เอาเลย
ใช่
หรือเปล่า
แล้วพวกเรา
แต่อาจ
เล่น
ก็ร้องไม่
จะลอง
ได้หรือ
เป็น
ไม่ดีนะ
เปล่า เฮ้ยมาช่วยเล่นหน่อย
เดี๋ยวก่อนต้องไปหาอะไรกินก่อนถ้าไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
อันนี้
หิวมาก
มันขึ้นไง
แม้ เธอ จะดีแสนดีเท่าไร และฉันก็ยังคงไม่แน่ใจ ว่ามันจะนานหรือเปล่า เย่เย่ ฉันรู้ ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
ร้องเป็นแต่ฮุกอะ
สองเรา อาจจะบางเบา อาจไม่ยืนยาวหากว่าเรานั้นก้าวเร็วไป กว่ามันจะกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ มันต้องใช้เวลาเอาใจใส่ ก็คงคล้ายกับใจของสองเราอยากให้รอเวลาให้รอ ได้เรียนรู้กัน อาจไม่ใช่วันนี้ที่พูดคำนั้นแต่พรุ่งนี้ก็คงยังไม่สายไปปล่อยให้วันเวลาสร้างทางที่เชื่อมระหว่างสองใจ เปลี่ยนจากคำว่าเธอจากคำว่าฉันเปลี่ยนเป็นคำว่าเราจนกว่าวันนั้นฉันรอได้ไหมเธอ
ไปหาของกินไปได้
ให้เธอนั้นยังเหมือนเดิม และรักที่มีต่อกันไม่ลดลง ฉันคงไม่ไปไหนไกล สัญญาและขอให้เธอนั้นจง มั่นใจ ต่อให้มันจะนาน
อะไรแคท
และทางจะไกลแต่ว่าเราจะเดิน
น้ำหนักขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้ว
ไปด้วยกั
อ๋อเท่าไหร่
นว่ามันจะกลาย
44ประมาณ 42
เป็นต้นไม้ต้น
ขึ้นมากี่โล
2 โลอ่ะ
ใหญ
เอาจริงเหรอโอ้ยแสดงว่าอยู่ข้างนอกกิน
จริง
มันต้องใช้เวลา
ดีเลย
ข้างในก็กินดี
เอาใจใส่
แต่ใช้พลังงานเยอะไงอยู่ข้างนอกหลับอย่างเดียว
ก็ความหมายกับใจของสองเราอยากให้รอเวลา
อ้าว ทำไมต้นเป็นผู้ชายที่น่ารักเงี้ย
เอาเปล่า
กัน
ได้นะต้องกินได้หลายอย่าง
กำลังจะหยิบไก่เทริยากิแล้วต้นหยิบรึบ
อาจไม่ใช่วันนี้ที่พูดคำนั้นแต่พรุ่งนี้ก็คงยังไม่สายไปปล่อยให้วันเวลา
เฮ้ยต้องกินได้หลายอย่าง เอาเลย ไม่รู้อ่ะ
สร้างทางที่เชื่อมระหว่างสองใจ
สปาเก้กันอยู่สองกล่อง
เปลี่ยนจากคำว่าเธอ
ใครหุงอะไรเอาไว้อะ
คำว่าฉันเปลี่ยนเป็นคำว่าเราจนกว่าวันนั้นฉันรอได้ไหมเธอ
ป้อนเอง
อ๋อเดี๋ยวนี้เขา
พักพอแล้วล่ะ เย้
จนกว่า
เฮ้ยทำไมมัน
อยากให้
รู้สึกว่ามันจะบวมบวมขึ้นมา
ลองชิมอันนี้ดีกว่าเคยกินเลย ลักษณะคุ้นเคยชนะ
โอ้แน่นอนอยู่หรอ นี่ ฉันก็เคยอยู่ในบ้านหลังนี้มาก่อน เธอคิดว่าฉันไม่เคยหรือไง ทำไม
ลักษณะแบบว่า เหมือนแบบอีกอย่างหนึ่งคือเก็บกดไง
ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น
อยาก
นี่กินให้เยอะๆ อะไรกินกันเถอะมาปาร์ตี้ไอติม
ไอ้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นอันใหม่ ไม่เคยชิมเลยกินกัน
นี่ของโป่งเหรอ
มีมะขามอีกแล้วอ่ะ
มี Swensen's ทุกรสเลยนะอยากจะบอก
มีมะขามอีกแล้วอ่ะแค่
เออพี่เอาไอติมมากิน
มี Swensen's ทุกรส
ก็พวกหนูอ่ะแอบอิจฉาพวกพี่อ่ะ
เฮ้ยคือแบบเหลือเต็มมากๆอ่ะ
โอ้
จริง
อิจฉา
เวิร์
กินอะไรดี
กินเลยแคท
มันไม่บอกเราต้องเปิดตู้เย็น
ใครอันเนี้ย
เลยต้องไปนั่งกินสเปนเซ่น
กิน
เฮ้ย
แบบไปกินถึงช็อปเลย อันนี้ของใครอ่ะ
ของต้น
ต้นเองครับ
ต้นลืมไปแล้วเหรอว่ามันต้องเปิดฝา
เอาเหรอ
อยากให้รอเวลา
เออมันต้องเปิดฝาก่อนเหรอ
ใช่
ให้เราได้เรียนรู้กั
เลขห้าเอ้ย
น
เอ้ยมันกี่นาที
ถ้าตบยุงแมกโนเลียจะตาย
4 นาทีครึ่ง
เอ้ยจะบาปหรือเปล่า 4 นาทีครึ่งเลยเหรอ
4 นาที
4 นาทีค่ะ
โอ้ย
ลุยเชื่อ ถ้าไม่เปิดจะเป็นไงอ่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้วมันก็จะ
นี่เราแบบ
มีทุกรสเลยเหรอ
ทายาเยิ้มเต็มหน้าไปหมดเลย
อ๋อรสนี้คุณพี่หญิงชอบกินนี่
อุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ พี่ปองเรากลับมาเราก็จะได้กิน
แต่มันก็กินได้นะ
อาหารเลิศรสในบ้านหลังนี้
แล้วขอบอกว่าวีคหลังๆนี้สุดยอดมากๆอ่ะ
เพราะเราอิจฉามาก
เป็นไงดู
อลังการมาก
วีคที่ฟูจิข้าว
อิจฉาไหมเวลาเรากินอะไรกันแบบ
โอ้โห
พี่อิจฉา
เก้
อิจฉาดิ
มากเลย
วีคหลังๆนี้แบบเป็นอะไรที่แบบ
เต็มโต๊ะเลยอะอยู่กัน5 คนน่ะแต่ล้นไปจนตรงนู้นแล้วน่ะ
โอ้โห
ยุงกัดอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้มีตัวขมือบแล้ว
แต่ฮะตัวเขมือบไหน
อันนี้ไง
ไหนไม่มี
เออ
ตัวเขมือบไหน
ใช่ตัวกินเยอะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
มาแย่งเพื่อนกินอันนี้
กินนะดีแล้วน้อยคนมันน้อยเกินไป กินไม่หมด
อิจฉาปูเป็นตัวตัวเลยนี่
โอ้โห ไม่พูดเลย
โอ้โห อยู่5 คนแต่ปูนี่แบบ ทะลักทลายอ่ะ
เออจริงอ่ะ มีได้ไปดูทีวี บ้านหนึ่งกัน
เออไปบ้านข้างๆ
อ๋อไอ้นัก
ด้วย
ด้วย
เตะเสื้อลิมยี่ป่ะ
ฮะดูทีวีอ๋อเออเอออาทิตย์
นักเตะ
เปิดโลกทัศน์เหรอ
ที่แล้วพรุ่งนี้เป็นปาร์ตี้ครับป่ะ
ใช่
ปาร์ตี้อะไรอ่ะรู้ยัง
ไม่รู้ค่ะ
โชคดีมากเลยอ่ะ
มีปาร์ตี้ด้วยเย้
แล้ววีคหลังนี้แบบปาร์ตี้แบบอลังมาก
มาถึงก็
ปาร์ตี้อีซี่โก
ทุกอย่าง อลังมากอ่ะ
ปาร์ตี้อีซี่โก
เออ
มันจะสื่ออะไร
ก็คือข้าวกล่องเหมือนเดิม
ปาร์ตี้กันเองว่างั้น นั่นข้าวอะไรอ่ะ
กำลังจะสื่ออะไรพูดแบบสับสปาเก้มากอ่ะ
กำลังจะสื่ออะไร
นี่คือศัพท์ใหม่ในบ้านเหรอ เราเอาศัพท์ใหม่มาให้เพื่อนๆเอาเปล่า
อะไร
ดึง
ดึง
งงเลย
พี่แมนหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
แปลว่า
พี่แมนใช่ไหม
ใช่
แปลว่า
พี่แมน
ต้นฉบับ
เราเอาคำนี้มาเผยแพร่ให้ในบ้านแล้วจะ
ดึง
เช่นจะ
ดึง
ได้เป็นศัพท์ใหม่
ทำอะไร
พี่แมนไง
จะทำอะไรจะกินอะไรตักไม่ได้ก็ดึง
ดึง อ่า
พี่แมน
หยิบอะไรตกก็ดึง
ดึง นี่ทำอะไรพลาดก็
ดึง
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 มันจะดึงเยอะไปป่าวะ
แต่ปกติเราจะแปวใช่ปะแปว
เออเดี๋ยวโอ้โห
นั่นมิว
ก็เปลี่ยนใหม่เป็นดึงแล้วกันนะ
พี่แมนแบบฝากมาปล่อยเหรอ
อะ
เราอะติดพี่แมนมาเอง
เราเป็นมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ยแต่ไอ้พูดเติม S พูดเติม
เป็นเชื้อ
S นี่ก็พูดกันทั้งบ้านเลยนะ
เออ
จากแมนเนี่ย
อย่าเลย
อย่าเลย